สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามาดู ที่เก็บ ของเก่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงข้ามกับห้าง อะไรนะ ที่เป็นสัญลักษณ์รูปไก่เนี่ยค่ะ คอมเมดี้ จะขายพวก เกษตรนะคะ พวกผักอะไรเงี้ย พวกปุ๋ย แล้วก็พันไม้ต่างๆ มาดูข้างในกันค่ะ นี่คือโกดังเก็บของเก่า กำลังจะมองหาจักรยานลาเล่อยู่นั่นไง เราจะเอาไปตกแต่งร้านนะ นู่นสีฟ้าตรงนู้นที่เราอยากได้ ในนี้มีอะไร มียามาฮ่ารุ่นเก่า แล้วก็มีพวกตู้ยา โต๊ะนักเรียนสมัยเก่า มีกลองด้วยค่ะ ประตูเก่า ข้างในนั้นก็เป็นตู้ยานะคะ เข้าไปลำบากจังเลยอะเราจะไม่เดินเข้าไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงนั้นกันอีกค่ะ โอเค ในนี้จะมีโกดังอยู่3ตึกนะคะ ก็จะมีตึกนี้ แล้วก็มีตรงนั้น ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปนะคะ เมื่อกี้เราเข้ามาตรงนี้แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน